เทศบาลนครยะลา นำโดยนายพงศักดิ์ ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา ได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งทางเทศบาลนครยะลา ได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โดยจัดทำเป็นแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหารและประชาชน เพื่อนำไปสู่การวางแผนพัฒนาและการทำนโยบายแบบมีส่วนร่วมกับประชาชน สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ทั่วถึงและรวดเร็ว ประชาชนสามารถเข้าถึงแดชบอร์ดได้ 2 ช่องทาง คือช่องทาง Line Official Account @Yalacity และช่องทาง Mobile Application เทศบาลนครยะลา Citizen Dashboard ได้รวบรวมข้อมูลการบริหารงานของเทศบาลนครยะลา ที่มีการเข้าถึงได้ง่ายและสะดวกสำหรับประชาชนทั่วไป เนื้อหาของแดชบอร์ดจะเน้นไปที่การสรุปผล แสดงผลการดำเนินงานของเทศบาล รับรู้ความเคลื่อนไหวการพัฒนาในด้านต่างๆ และข้อมูลสถิติที่สำคัญในเขตพื้นที่เทศบาล ในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย ผ่านทุกอุปกรณ์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลภาครัฐได้สะดวก รวดเร็วตลอดเวลา โดยแสดงชุดข้อมูลไว้ 4 ด้าน ได้แก่ชุดข้อมูลเทศบาล ชุดข้อมูลด้านความเป็นอยู่ ชุดข้อมูลด้านประชาชน และชุดข้อมูลด้านบริการ Mayor Dashboard ระบบแสดงข้อมูลสำหรับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ โดยแสดงชุดข้อมูลไว้ 7 ด้านด้วยกัน 1. Operation เป็นการติดตามสถานการณ์รายวัน เพื่อการวางแผนแก้ไขปัญหา และรับมือกับสถานการณ์ในระยะสั้นได้อย่างทันท่วงที 2. Governance แสดงข้อมูลการกำหนดนโยบายและทิศทางการวางกลยุทธ์เพื่อพัฒนาในระยะยาว 3. Population แสดงข้อมูลประชากร การเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานด้านสวัสดิการ และข้อมูลด้านคุณภาพการศึกษาของเยาวชน 4. Living แสดงข้อมูลด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพื่อใช้ชี้วัดคุณภาพชีวิตของประชาชน 5. Economy แสดงข้อมูลด้านเศรษฐกิจ เพื่อใช้ชี้วัดความมั่งคั่งและแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่ 6. Environment แสดงข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นตัวชี้วัดระดับคุณภาพของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ 7. Transportation แสดงข้อมูลด้านการคมนาคมในเขตเทศบาลนครยะลา นอกจากผู้บริหารจะสามารถใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ วางแผน ตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ แล้ว ยังช่วยลดภาระงาน ความซ้ำซ้อน ลดเวลาของเจ้าหน้าที่เทศบาล ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น